ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มีคอมเมนต์เพื่อนๆนะครับถามเข้ามาว่า MOS BURGER ราคาแพงไหมไม่แพงเลยนะครับอย่างเซตนี้นะครับฟูจิยามะเบอร์เกอร์ combo ไซส์ใหญ่เลยนะ100 กว่าบาทเองอะได้น้ำอัดลมแล้วก็เฟรนช์ฟรายเพิ่มด้วยนะครับสั่งได้แล้วนะครับวันนี้ที่ Line Man Grabfood Foodpanda หรือจะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปผมก็ได้นะ สบายแล้วครับลงมาไม่เจอคนเลย นี่ผมลงตรงนี้มาเกือบ100 รอบแล้วนะครับรอดออกไปไม่ถึง10 ครั้งได้อะ ของตรงแคมป์เนี่ยผมว่าครบอยู่นะแต่บางครั้งก็ขาดยานะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยหารถไม่ได้นะ เฮ้ยมีเสียงล่มครับ โอ้โห มาไงเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวสวยแล้วครับ ขวามาชิดแล้วครับ รอก่อนนะ โอเค เหลือคนเดียวแล้วครับ อยู่ข้างหน้าเรามาละ เฮ้ยสวยแล้วครับเอ้าปืนเม็ดมะยมนี่ว่า โอเคครับเรามาดูจังหวะนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะ ผมเลือกที่จะเข้ามาหลบอยู่ตรงนี้นะครับ มุมตรงนี้ถือว่าได้เปรียบนะครับเพราะว่าเราสามารถมองเห็นทั้งซ้ายและขวาเลยนะในสถานการณ์เวลาที่เราโดนลุมนะครับพยายามถอยห่างออกมาให้ได้มากที่สุดนะแล้วก็หาพื้นที่เล่นที่เราสามารถวิวดูได้นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับเราต้องพยายามฟังเสียงเท้าให้เป็นนะต้องรู้ให้ได้นะครับว่าคนไหนจะวิ่งเข้ามาหาเราก่อนอย่างในจังหวะเนี้ยคนทางซ้ายเขาวิ่งเข้ามาหาผมก่อนนะครับโชคดีที่เขายิงไม่โดนผมนะเลือดผมอะถ้าเกิดโดนยิงทีเดียวก็น่าจะตายเลยนะครับ จากนั้นผมเข้ามาหลบอยู่ทางซ้ายนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ให้เขาวิ่งเข้ามาหาผมนะ ผมเคยพูดไว้นะครับว่ามุมทางขวาเรามันจะเปิดมากกว่ามุมทางซ้าย สังเกตดูนะครับผมยิงคนนี้ล้มไปอะแต่ว่าคนที่เขาตามมาไม่สามารถยิงผมได้นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับผมหลบอยู่ตรงนี้แต่ว่าศัตรูที่เขาวิ่งมาเนี่ยเขามองไม่เห็นผมเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้จังหวะนี้นะครับวิ่งออกไปยิงเลยนะทำให้เขาไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับเห็นไหมเขาไม่ทันได้ยิงสวนกลับมาเลยนะ ทีนี้พอเคลียร์คนนี้ได้นะครับคนสุดท้ายเขาใช้ปืนเม็ดมะยมนะครับปืนนี้เวลายิงรัวมันจะออกมาหมดเลยนะครับ10 นัดแล้วที่สำคัญนะครับกว่าจะเปลี่ยนกระสุนได้นานมากเลยนะ มัน reload ช้านะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยออกมายิงเขาสบายเลยนะ มีเสียงเท้าครับทางซ้ายอ๋อนั่นไงบอทนะครับ หลบก่อนนะครับเพื่อหลอกให้เขางงนะโอเคจังหวะนี้แหละออกไปยิงเลย เห็นไหมครับเขาสับสนนะตอนแรกเห็นเรานั่งอยู่แล้วอยู่ๆเราก็หายไปนะครับเราก็ใช้จังหวะนี้แหละครับออกไปยิงเขาได้เลยนะ เฮ้ยข้างหน้าเรามีคนครับ เอาตายเลยนะครับ บ้านนี้มีรถเครื่องจอดอยู่นะครับนี่ไง เจอคนแล้วนะครับ เขาวิ่งขึ้นชั้น2ไปแล้วนะเวลาเราจะขึ้นชาร์จบ้านคนรวยนะครับให้เราเดินถอยหลังขึ้นมานะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับกำแพงตรงประตูข้างหน้าเราแล้วก็กำแพงตรงประตูทางซ้ายนะครับตรงเนี้ย มักจะมีศัตรูคอยดักอยู่เพราะฉะนั้นต้องเช็คให้ดีนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือระเบียงทางขวานะตรงนี้ก็ต้องคอยระวังเหมือนกันนะครับอาจจะมีใครนอนดักซุ่มยิงเราอยู่ได้นะเขาวิ่งเข้าไปทางซ้ายแล้วนะครับ ห้องข้างหน้าเรา โอ้โห วิธีการดักแบบนี้ถือว่าผิดนะเราไม่ควรมานั่งดักแบบนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับผมยืนอยู่ตรงนี้วิวดูเห็นเขาหมดเลยนะและอย่างที่สองนะครับผมจะออกไปยิงเขาตอนไหนก็ได้นะซึ่งเขาไม่สามารถที่จะยิงสวนผมได้ทันแน่นอนนะครับลองดูนะครับ เห็นไหม เขายิงผมไม่ทันนะครับ คือถ้าเราจะดักศัตรูอยู่ในห้องนี้นะครับผมแนะนำให้มายืนชิดกำแพงข้างหน้าเรานะครับตรงเนี้ยเราจะสามารถวิวดูศัตรูได้นะครับอย่าไปนั่งโล่งๆเหมือนเขานะ มีเสียงปืน น่าจะอยู่แถวบ้านข้างหน้านะครับ โอเคเดี๋ยวเราแวะไปดูกันหน่อยนะ เฮ้ย ชนกำแพงแค่นี้ประตูแตกเลยเหรอ เสียงเท้าชั้น2นะครับบ้านข้างหน้าเรา เราไม่ต้องเสี่ยงวิ่งขึ้นไปนะครับระยะประมาณนี้ชาร์จระเบิดให้เหลือสัก1วินะครับเราค่อยโยนไปนะ ยังน็อกอยู่นะครับ แสดงว่าเพื่อนเขาน่าจะอยู่ใกล้ๆกันนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเคลียร์ข้างบนก่อนนะครับ มีเสียงเท้ามาชิดบ้านแล้วครับ เข้ามาข้างในบ้านแล้วครับ ขึ้นมาละ เพื่อนๆจำกำแพงตรงห้องเล็กในบ้านคนรวยเมื่อกี้ได้ไหมครับลักษณะการเล่นจะเหมือนกับห้องนี้เลยนะคือเราหลบอยู่หลังกำแพงตรงนี้ก่อนนะครับรอให้เขาวิ่งเข้ามาใกล้ๆแล้วเราค่อยฉีกออกไปยิงนะ โอเคตายเลยนะครับ บ้านทางขวา2ชั้นเล่นได้นะครับ เฮ้ยข้างหลังเรา มีเสียงเท้าทางซ้ายครับข้างนอก อยู่หลังกำแพงนะ ใจเย็นนะครับพยายามคุมพื้นที่ของเราให้ได้นะครับ เฮ้ยทางซ้ายครับหลังกำแพงมีคนวิ่งมา รอให้เขาวิ่งในที่โล่งก่อนนะครับ โอเค ยังน็อกอยู่นะครับเขาน่าจะตี้เดียวกันกับคนที่ชิดบ้านเราแน่เลย วงบีบแล้วนะครับรอดูวงถัดไปก่อนนะ โอ้โหวงบีบแบบนี้ เล่นยากเลยนะครับ ในวงนี่เป็นทุ่งหญ้าหมดเลยอะ ผมต้องเคลียร์ตัวนี้ให้ได้ก่อนนะครับไม่งั้นผมเข้าวงไม่ได้นะ เหลือ5คนแบบนี้แสดงว่าผม1คนแล้วก็ข้างหน้าเรา1คน ข้างหลังเรามี3คนแน่เลยนะครับ ดูจากรอยเท้าแล้วอยู่หลังห้องน้ำนะ โอ้โหออกขวาไม่ได้นะครับ เราต้องอ้อมซ้ายไปเคลียร์นะสโมกปิดรถไปก่อนดีไหมครับผมกลัวเขาจะยิงรถมากเลยอ่ะ รีบไปเคลียร์ดีกว่านะครับ หลังห้องน้ำ โอเค ต้องรีบเข้าวงแล้วนะครับเหลือแค่20วิ เฮ้ย อย่าโอ้โหอย่ายิงรถเรา สวยแล้วครับ โอ้โหแล้วเสียสโมกไป2ลูกเลยอะ เราต้องวิ่งไปที่ห้องน้ำก่อนนะครับ ปั๊มน้ำให้เต็มหลอดไว้นะครับ ทุ่งหญ้าแบบนี้นี่งูชุมมากเลยนะ โอเคไปครับ เอ้าผมลืมไปว่าตรงนี้มีบ้านเห็ดนี่หว่าโอ้โหจบแล้ว ผมว่าเขาอยู่ตรงบ้านเห็ดแน่เลยนะครับ ตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้นะต้องรอดูวงถัดไปก่อนนะครับ ถ้าวงบีบไปหาเขาคือจบเลยนะเล่นยากเลยนะครับ เฮ้ยเขายิงใครอ่ะ เหมือนเขายังไม่เห็นตำแหน่งผมนะครับ ชั้น2 1คนแล้วก็อีก2คนผมยังไม่เห็นนะ เฮ้ยนั่นไงอีกคนนึงยืนอยู่ข้างๆประตูข้างนอกนะครับเฮ้ยเขาเห็นผมแล้วอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว วงบีบไปหาเขาครับโอ้โห เหลือ3คนอยู่ในบ้านเห็ดแถมวงบีบเข้าไปหาอีกจบแล้วครับ ไม่โดนหัวนะครับ ถึงไหม ผมว่าไม่ถึงนะ เฮ้ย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 โอ้โห ต้องรีบปั๊มยาแล้วนะครับวงมาละ เราต้องเสี่ยงเข้าวงแล้วนะ ไปลุย ข้างล่างครับ ซ้ายครับ โอเคเหลือชั้น2คนเดียวแล้วนะ ใจเย็นนะครับผมขอปั๊มยาให้เลือดหายแดงก่อนนะ เช็คเสียงเท้าให้ดีนะครับ รอจนกว่าเขาจะนิ่งนะแล้วเราค่อยปั๊ม เขาน่าจะชุบเพื่อนนะครับ โอเค เราจะไม่ขึ้นไปชาร์จนะ บ้านแบบนี้เราพยายามล่อให้เขาลงมาให้ได้นะครับ ลงมาแล้วครับ ข้างหน้าเรา เรามาดูจังหวะนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมเลือกที่จะยิงกดตรงหน้าต่างไว้นะครับ เพื่อซื้อเวลาให้ผมวิ่งไปทางขวาให้ได้มากที่สุดนะครับ ยิ่งเราวิ่งออกมาทางขวาได้มากเท่าไหร่เนี่ย คนที่อยู่บนชั้น2ก็จะยิงเราไม่ได้นะครับ เพราะว่ามุมมันปิด ส่วนจังหวะนี้ผมเดาว่าเขามองผมไม่เห็นนะ พุ่มไม้ตรงหน้าเขาน่าจะบังนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับทำให้เขายิงผมไม่โดน พอเราเคลียร์2คนข้างล่างหมดนะครับ เราก็วิ่งฉีกขวาเข้าไปที่บ้านเห็ดได้สบายเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่รอคลิปถ่ายมือแล้วก็ Q&A เนี่ย ยังไงรบกวนรออีกนิดนึงนะ ผมไม่ลืมนะครับทำให้แน่นอน ส่วนเรื่องการ stream นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด น่าจะได้ stream ภายในเดือนนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเล่นกับผมเนี่ย เตรียมทีมไว้พร้อมนะ 3 คนนะครับ ผมจะพาเล่นออก stream ไปด้วยกันเลยนะ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าผมพาตายอ่ะ ห้ามว่ากันนะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมจะแจ้งข่าวการ stream หรือว่าช่องทางการ stream อีกทีนึงในคลิปถัดๆไปนะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ